หนึ่งสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะไปถ่าย vlog ทัศนศึกษาม หก นะครับ
ส่งงานอาจารย์บุ๊คครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ อยู่ที่ไหนครับเพื่อนๆ อยู่ที่ไหนครับตอนนี้ อยู่ที่ไหนจำชื่อไม่ได้
เกมเรามาที่ไหนนะเพื่อน
อ๋อพระราชนิเวศ มฤคทายวันครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในพระราชนิเวศมฤคทายวันกันนะครับ ครับ
รอแล้วรอแล้วเออรอรอสวยสวย
ผมทำคลิปส่งจานบุ๊กอยู่ครับ ห้องเจ็ดเจอได้หมดเว้ยกูห้องแปดเว้ย
เพื่อน
ซอยซอยนกคุมลี
ยังไม่ถึงวังยังไม่ถึงวัง อย่าเพ้ออย่าเพ้อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปนู่นนู่นนู่นถ่ายรูป
น่าจะสิบช็อตได้มี ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปที่พระราชวังมฤคทายวันนะครับนี่คือบรรยากาศข้างทางก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบปกคลุมด้วย ความเป็นธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับ บางทีอาจจะมีงูโผล่มาก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เข้ามาเดี๋ยวปื้มรับนะ
ไม่ดิ
ฮะ
โดนฉก ฉกอะไรอะ ฉกปก นี่ครับบรรยากาศสวยมากทุกคนบรรยากาศดีมากครับ อ่า ทีนี้ดูนะครับตรงนู้นเป็นอะไรใครก็ได้อธิบายที ตรงนู้น เป็นแอ่งน้ำนะครับแอ่งน้ำแล้วก็มีสะพานไม้ไผ่สะพานไม้ไผ่
Oh my god.
ไม่ใช่นะครับพูดเล่นไปเรื่อย คลิปนี้เนี่ยประมาณสามร้อยล้านวิวได้นะ ล็อกวันนี้ ดูนะครับบรรยากาศรอบตัวดีมากตรงนู้นก็เหมือนจะเป็นทะเลใช่ทะเลจริงด้วยเดี๋ยวเราจะไปลงเล่นน้ำกันนะครับวันนี้ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะ
ไปทะเล
อ่า
ถ่ายรูปเดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะครับทุกคนขออนุญาตคลัชก่อนนะคลัช
เบรก
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินไปฟังบรรยายนะครับตรงนู้น อ่าเห็นไหมเห็นแหละคนเขารอเราอยู่นะครับทุกคน ใช่ครับถ่าย vlog อยู่ครับถ่ายส่งอาจารย์บุพกรครับ เราสามารถถ่ายตอนบรรยายได้ป่าวะ ตอนนี้มันเหมือนอยู่ตรงชายหาดนะครับอาจารย์แต่เร่งแล้วไปครับทุกคน ก็เลี้ยวไป เดี๋ยวผม นั่งฟัง อธิบายก่อน นะครับเหนื่อยมากตอนนี้ พอแล้วเหนื่อย อ่าครับตอนนี้เราก็ฟังบรรยายเสร็จแล้วนะครับเราไปเดินชมชมนกชนไม้กันหน่อย
เย่ทะเล เย่ทะเล
วอล์กไปเรื่อยนะ
ครับตอนนี้ครับกำลังเดินไปดูชายหาดชายทะเลครับ
ต่อ
ครับ ก็มีผู้คนมากมายมาดูตรงนี้กันนะครับ
มีความเป็นมืออาชีพ
กันนะครับ
ผมเองไอ้นี่มันไม่เป็นฝั่งนี้
จริงนะเขาถ่าย
ตรงนี้เหมือนจะเป็นสวนสวนสวนอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะสวยงามบรรยากาศดีมากมีเรืออยู่เห็นไหมเรือไม่ไม่น่าเห็นหรอกแต่ผมเห็นนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตรงนั้นด้วยแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้มันเดินลงไปจะเป็นที่เล่นน้ำของพระมเหสี
ดูทะเลก่อนดีกว่า ไม่เดี๋ยว
ใช่ครับตอนเขาพูด
โอเค
ไม่ฟังไงไม่ฟังไง เถียงนี่เป็นที่เล่นน้ำของพระมเหสีนะครับ
นี่เจ้าหอยไหม
ไม่ใช่ครับเป็นที่เล่นน้ำของพระมเหสีส่วนตรงนู้นเหมือนจะเป็นที่ตกหมึก อ่า
ยาบรสวัสดีครับผมจอง วันนี้อยู่ที่เพชรบุรี
อธิบายหน่อยพี่อธิบายหน่อย อ่ะ
เอ่อวันนี้เรามาเยี่ยมชม อาคารห้อยปี
อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป
มีสะพานตรงนู้นอยู่ตรงนั้นนะครับคือที่ลงไปเล่นน้ำของพระมเหสี
ว้าว
ใช่
เนี่ย
The Royal Bathroom เอ้ย Bathroom The Royal Bathroom is probably the most well of of the
Handsome every day. Handsome all the time and handsome every day.
As it was permission with the most many and
พอดีกว่าสำหรับใครที่อยากอ่านเดี๋ยวผมขึ้นในตรงนี้ลำบากคนตัดหน่อย ตรงนี้ตรงนี้จ้ะ อ๋อไม่เอาเอาตรงนี้นะตรงนี้ไม่ขอขอสี่มุม สี่มุมแล้วก็แปะตรงหน้าผมแล้วปุ๊บ ใช่ผมจะพาทุกคนขึ้นมาอยู่บนต้นไม้สองร้อยปีนะครับอาจารย์สกลตอนนี้ก็ขึ้นไปนั่งบนต้นไม้นะครับไม่รู้เราเดิน แบบไม่มีจุดหมายกลับลำดีกว่าครับทุกคนมันแฉะนะไปไม่ได้ไปเรากลับลำ ถอยถอย ไปที่เดิมไปทางนี้ดีกว่าอ่า อ่า อ่ะ เหมือนจะรวมถ่ายรูปนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นทะเลนะครับบรรยากาศดีครับแต่ว่าแดดร้อนเดี๋ยวผมจะไปถามผู้รู้จริงนะครับตอนนี้ผมเจอแล้ว
น้ำทะเลขึ้นไม่ถึง แสดงว่าตรงนี้เป็นน้ำจืดหมดเลย เป็นน้ำจืดหมดเลย แต่ถ้า ถ้าน้ำ เขาก็เลยมักจะขุดเปิดบ่อเป็นลักษณะเนี้ยคือ ไม่ใช่บ่อบาดาลนะ เราเรียกน้ำแบบเนี้ยว่าแอ่งน้ำซึมน้ำซับ คือมันมีน้ำไหลมาจากภูเขา แล้วก็มามายันกันกับน้ำทะเลอยู่ตรงนี้
ตอนนี้นะครับ
ก็ออกมาจากที่ตรงนั้นแล้ว
เราอะออกมาจากพระราชนิเทศพระราชนิเวศ
เวท มาเลยคทายวัน
มฤคทายวันแล้วนะครับ แต่ว่าผมอะไม่ได้ถ่ายตอนนั้นมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจครับตอนนั้นวันนี้เราอยู่ที่ตลาด
หัวหิน
ตลาดอะไรครับ
หัวหินสามพันนาม
อ่าผมอ่าเพราะว่าผมจำไม่ได้ก็เลยต้องถามอาจารย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินชมนกชมไม้ดูว่าตลาดเนี้ยมีอะไรกันบ้าง
มีอะไรมั่ง
โดยไกด์ของเราในวันนี้คือนี่ครับ
ผู้รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า กู Google ของห้องเรานะครับ
Google Map Thailand
Let's go
ครับก็ไม่มีอะไรเลยครับที่นี่
ยังไม่เดินงานไม่อะไร
ให้ดูป่า
ประมาณประมาณนี้ครับ มีน้ำเราไปเจอกันตอนกลับแล้วไปถึงโรงเรียนกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เจอกันครับ อืม ตอนนี้เรากำลังกลับโรงเรียนกันแล้วนะครับ ถึงโรงเรียนแล้ว ผมขอจบคลิป vlog สำหรับการไปทัศนศึกษาไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ไม่ว่าม้าจะสักแค่ไหน ก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ